สวัสดีจ้าสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ มื้อนี้รถสิมาล้างจานนำเนาะแล้วรถก็สิมา เว้าถึงเรื่องสามีให้ฟังนำ เป็นของมื้อนี้แหละเนาะ ในเรื่องที่ว่า สอนขับรถ เพราะว่ารถบอกเพิ่นว่า เอากุญแจรถหน่อยให้ฉัน ฉันจะเอารถไปหัดขับ เพิ่นก็บอกว่า เธอบ่มีใบขับขี่ เธอสิไปขับจั่งใดก็เลยว่า เธอก็มานั่งข้างฉันติล่ะรัฐอื่นน่ะ เขาก็ยังให้ สามีคนที่มีใบขับขี่อะมานั่งข้างๆกันสอนขับกันได้ หรือว่า มันสอนกันบ่ได้ก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็บอกว่ามันสอนกันได้ แต่ที่เธอถามที่ออฟฟิศนั่นน่ะ ฉันคิดว่าเขามองเธอแล้วแบบว่า เธอเป็นคนไทยแล้วประเทศเธออะขับรถคนละฝั่งเขาย้านเธอสับสน ทางอเมริกาเขาก็เลยบอกให้เธออะไปเรียนที่โรงเรียน ก็เลยบอกว่าคันซั้นเธอก็สอนฉันติล่ะ เพิ่นก็บอกว่าอุ๊ยฉันบ่สอนเธอดอกเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยว่าเป็นหยังคือบ่สอนฉัน เพิ่นบอกว่าฉันยอมเสียเงินให้ครูสอนแค่300 400ฉันบ่เสียดายเงินดอก เพื่อให้เธอได้ใบขับขี่มาถ้าฉันสอนเธอ เดี๋ยวก็ทะเลาะกันเดี๋ยวก็ง้องแง้งง้องแง้งกัน ฉันบ่อยากทะเลาะกับเธอ เพราะเวลาทะเลาะกับเธอปุ๊บอะเธอสิเว้าแบบบ่แคร์ฉันบ่อยากได้ความรู้สึกนั้นเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้ โรสก็เลยว่าแม่นก็เลยว่ามันก็คงสิเป็นแบบนั้น แต่ก็นั่งนั่งไปเถอะโรสก็บอกจั่งซี้เนาะเพราะว่า รถขับรถเป็นอยู่ประเทศไทยแต่ว่ามันก็สับสนแค่ว่าถนนแค่นั้นเองเพิ่นบอกบ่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 ฉันบ่อยากให้เธอมาว่าฉัน ฉันบ่อยากให้เธอมาด่าฉัน ฉันบ่อยากได้ความรู้สึกแย่ๆแบบนั้นจากเธอ เพราะว่าเธอด่าแล้วเธอเว้าออกมาแล้วคำหนึ่งอะมันทำลายความรู้สึกของฉันเพิ่นว่าจั่งซี้ฉันบ่อยากได้ยินคำนั้นฉันบ่อยากได้ยินคำที่เธอจ่มให้ฉันหรือจั่งใดก็แล้วแต่ก็เลยบอกว่าคันซั้นก็ หาโรงเรียนให้ฉันว่าเพิ่นว่าเดี๋ยวรอให้ได้บัตรเขียวก่อนถ้ารอได้บัตรเขียวแล้วอะ เธอสิได้ใบขับขี่อะแบบระยะยาว แต่ว่าถ้าเธอได้แค่18เดือนที่เขาต่อให้เธอเขาก็ให้เธอแค่ปีเดียว ฉันอยากให้เธอได้หลายๆปีเพิ่นว่าจั่งซี้ฉันอยากให้เธอเฮ็ดทีเดียวแล้วมันได้หลายปี ก็เลยบอกว่าคันซั้นโอเคก็เลยถามว่าฉันขอถามแหน่ว่าเป็นหยังเธอคือย้านเธอฉันด่าเธอเพิ่นบอกว่าโอ้โฮคำเว้าเธอแต่ละคำเนี่ยมันบาดกินใจเลยนะเพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ละคำของเธอที่หลุดออกมาบ่เว้าก็บ่เว้าเลยถ้าเว้าออกมาเนี่ยมันเฮ็ดให้ฉันถึงกับอึ้งไปเลยเพิ่นว่าจั่งซี้มันเฮ็ดให้ฉันแบบ ความรู้สึกแบบแย่ๆลงไปเลยแบบประมาณนี้เนาะ รถก็รู้ รถรู้ตัวรถอยู่ว่าถ้ารถเว้าแรงๆออกไปอะ เพิ่นจะรู้สึกแย่ เพิ่นจะรู้สึกบ่ค่อยดี แล้วเพิ่นจะบ่กล้ามาเว้านำโรสจั่งซี้แหม <laughs> เพิ่นสิย้าน รถก็เออบ่เป็นหยัง คันซั้นก็ไปเสียค่าโรงเรียนให้ฉัน เพิ่นก็เลยบอกว่า เออ เดี๋ยวฉันจะหาโรงเรียนให้ดอก เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นบอกว่า หนึ่ง ฉันอยากให้เธอไปเรียนที่ออฟฟิศอะ ในการสอบของเธออะ ฉันบ่รู้ว่าเธอจะโดนข้อสอบแบบใด เขาให้โอกาส3ครั้งแม่นบ่ ฉันคิดว่าเธอต้องได้ครั้งที่2หรือได้ครั้งที่3ครั้งที่1เธออาจจะ fail ครั้งที่2เธออาจจะได้ ครั้งที่3เธออาจจะได้จั่งซี้ ฉันมั่นใจว่าเธอต้องได้ เพิ่นก็เว้าแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเธอมาเรียนกับฉันปุ๊บ ถ้าเธอไปสอบบ่ได้ แล้วเธอก็มาเว้าแบบทำให้ฉันรู้สึกแย่ ฉันก็ยอมรับบ่ได้เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ฉันจะหาโรงเรียนให้เธอ <laughs> ถ้าเธอไปเรียนอยู่โรงเรียน ฉันมั่นใจว่าถ้าเธอสอบบ่ได้หรือเธอ fail จั่งใดนิดๆหน่อยๆอะ เดี๋ยวทางโรงเรียนอะ เขาจะช่วยเธอเอง หรือว่าไปนั่งสอบก็แล้วแต่ นั่งข้อเขียนก็แล้วแต่ หรือว่าไปสอบขับรถก็แล้วแต่ ถ้าเธอบ่ได้จั่งใดเนี่ย ผิดนิดๆหน่อยๆอะ เดี๋ยวครูเขาจะช่วยเธอเอง ฉันรู้ว่าเขามีเส้นในเส้นสายในออฟฟิศตรงนั้น ในการช่วยเหลือ เพราะว่าฉันเป็นคนอเมริกา ฉันรู้ดี เพิ่นว่าจั่งซี้ เราก็เลยบอกว่าคันซั้นก็บ่เป็นหยัง คันซั้นก็บ่เป็นหยัง ขอบใจเด้อที่บอกความจริง <laughs> ขอบใจเด้อที่บอกความจริง เพิ่นก็หัวเราะ เพิ่นก็บอกว่าขนาดลูกมันยังย้านเด้อ เป็นหยังฉันบ่ย้านเธอ เพิ่นว่าจั่งซี้ ฉันบ่อยากได้ยินความรู้สึกแย่ๆที่เธอด่าฉันมาคำเดียวแล้วมันแบบมันกินใจเนาะ มื้อนี้เราก็เลยอยากสิมาเฮ็ดคลิปแชร์เด้อจ้ะ ในมุมหนึ่งของฝรั่งเนาะ เพิ่นก็ทั้งหวังดี เพิ่นก็ทั้งย้านเราเนาะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโรสแหน่เด้อจ้า อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเด้อจ้า บ๊ายบายเด้อทุกคน